ไปต่อกันที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ปล่อยแถวกำลังพลนะคะ จู่โจมตรวจค้นกรณีพิเศษภายในเรือนจำเพื่อป้องกันและปราบปรามการลักลอบนำสิ่งของต้องห้ามและสิ่งของที่ไม่อนุญาตค่ะ วันนี้นะคะ เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีที่เรือนจำกลางจังหวัดกำแพงเพชร นายชาทิพย์รุจนเสรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานในพิธีปล่อยแถวกำลังพลจู่โจมตรวจค้นกรณีพิเศษ ภายในเรือนจำกลางจังหวัดกำแพงเพชร เพื่อตรวจค้นสิ่งของต้องห้ามและสิ่งของที่ไม่อนุญาตให้เข้าไปในเรือนจำตามนโยบายของกรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรมนะคะ โดยเข้าปฏิบัติการจู่โจมตรวจค้นภายในเรือนนอน ทั้งแดนชายและแดนหญิง รวมถึงการตรวจสารเสพติดของผู้ต้องขังกลุ่มเสี่ยง หรือแล้วก็ภายในเรือนจำจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
นางปิ่นมณีพฤกษ์มหาชัยกุลผู้บัญชาการเรือนจำกลางจังหวัดกำแพงเพชรกล่าวว่า กรมราชทัณฑ์มีนโยบายในการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดเพื่อเป็นการป้องกันและป้องปรามการลักลอบนำสิ่งของต้องห้ามและสิ่งของที่ไม่อนุญาตให้นำเข้าไปภายในเรือนจำในการที่จะป้องกันและแก้ไขปัญหาการนำเข้าเอาออกและครอบครองยาเสพติดโทรศัพท์มือถือและสิ่งของต้องห้ามที่ผู้ต้องขังนำมาใช้กระทำความผิดภายในเรือนจำและทัณฑสถานทั่วประเทศจึงทำให้เรือนจำและและทัณฑสถานนะครับดำเนินการจู่โจมตรวจค้นร่วมกับหน่วยงานภายนอกโดยผลการตรวจค้นดังกล่าวไม่พบยาเสพติดนะครับและสิ่งของต้องห้ามแต่อย่างใดนะครับนี่